ครับเรามาฟังประวัติ ของมวยคู่นี้ก่อนครับเพื่อเติมเต็มในเรื่องของอรรถรสในการชมครับ นักมวยทางด้านมุมแดงเพชรสายฟ้าศิษย์นำขบวน หรือชื่อเดิมคมกริต คมกริตไอโมบายคมกริตศิษย์นำขบวนอายุ ยี่สิบสอง ปีครับเป็นลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์มาเป็นคนที่สองแล้วครับ สถิติก็ประมาณ เก้าสิบ ครั้งนะครับโอ้โหหนังเหนียวเลยครับ สองครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนลูกยอดสิทธิ์สามพยัคฆ์ที่บุรีรัมย์ล่าสุดชนะเก่งกาจสอรุ่งวิไลที่จังหวัดบุรีรัมย์มาครับ
อย่าตามคนแรกไปนะครับคนที่สองของบุรีรัมย์ น้ำเงินครับ แรมโบ้ลูกสระแก้วครับ มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก นักชกจากบ้านฉางระยองอายุ สิบแปด ปี หัวหน้าคณะก็บรรพต สุรภาพ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบแปด แพ้ สิบเอ็ด ครั้งเสมอมา สอง ครั้ง ฟอร์มล่าสุดนี่ก็เอาชนะคะแนนเพชรทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ต ที่อตกสามแห่งนี้ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นครับ เสมอกับข้าวใหม่สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ที่อตกสามแห่งนี้แล้วก็ย้อนไปอีกหนึ่งครับเอาชนะนัมเบอร์วันที่ลุมพินีครับเรียกว่าฟอร์มกำลังดีครับแรมโบ้
ครับหมวดเขี้ยวปากปากช่องฝากมาครับนักเรียนนายร้อยตำรวจอบรมรุ่น หนึ่งทับสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ร่วมพบปะสังสรรค์กันที่ ฮอลิเดย์พาร์คครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้อำเภอปากช่องนครราชสีมาพละศึกษาชุมพรรุ่น เจ็ด ครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี่ก็ร่วมพบปะสังสรรค์ สอง เมษายนนี้ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่โรงแรมแกรนด์เซาเทิร์นสี่แยกหนองว่าอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชและก็อีกงานหนึ่งครับนักเรียนพลตำรวจรุ่น สี่สิบสอง จหอปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็พบปะสังสรรค์สัมมนาเรียงรุ่นกันครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่สวนป่ารีสอร์ทจังหวัดสุรินทร์ครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนี่รุ่นเดียวกับดาบธนูอินทรนุชดาบตำรวจประภาสพิมพ์ทองศิษย์เก่าคุณหันเวสันรุ่น สิบเอ็ด ฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
น่าสนใจมากนะครับคู่นี้บุรีรัมย์เจอกับระยอง คนหนึ่งชนะคะแนนมาครับ นั่นก็คือทางด้านของเจ้าเพชรสายฟ้า ส่วนแรมโบ้เอาชนะน็อกยกแรกเพชรทุ่งยั้งกีฬาสปอร์ต แฟนคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่คงยังไม่ลืม
ครับอีกงานหนึ่งครับจะได้ ไม่ลืมครับ นักเรียนพลตำรวจรุ่นที่ ยี่สิบห้า และตำรวจตระเวนชายแดนรวมร่วมพบปะสังสรรค์กันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณสโมสรทวินโลตัสอันนี้พันตำรวจตรีสุรเชษฐ์เดชพันธ์หัวหน้าคณะค่ายมวยสอเดชพันธ์ครับฝากประชาสัมพันธ์มา
นี่เป็นสถิติเปรียบเทียบครับนำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่ครับ พี่หำครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของเพชรสายฟ้าส่วนโอเล่กมแปดถอดมงคลให้กับแรมโบ้คาถาใครดีกว่า
ครับ
รอติดตาม
อ่า อ่าโอเล่นี่เป็นเซียนครับ เจ้าหำนี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนนะครับนำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่เก่า แต่ว่าตอนนี้มาสรรสร้าง ยอดมวยรุ่นน้องๆขึ้นมาครับ คนนี้คือเพชรสายฟ้าศิษย์นำขบวนครับ ดูแล้วครับคู่ที่สองสู้กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เพชรสายฟ้านี่มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า ลดไป สองจุดห้า ส่วนแรมโบ้ลูกสระแก้วนี่มา หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก ขาดไปนิดหนึ่งครับขาดไปจุดสี่นิดเดียวครับ
ขอบคุณหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดขอบคุณสถานีโทรทัศน์นาวยี่สิบหกครับ ทำให้คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่เข้ามาครองใจแฟนได้อย่างรวดเร็วครับถือว่าเป็นมวยรายการทีวีที่ถ่ายทอดสดน้องใหม่ที่แรงที่สุดขึ้นมาติด top five แล้ว เพิ่มเติมนะครับขอบคุณบริษัทโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวยาเกล็กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ ผลิตภัณฑ์ไลมอนครับ โทรศัพท์ไปที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ดน้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งซิมอิ้วและยาหมองน้ำเซ็งเซ็งอิ้วกลิ่นยูคาลิปตัสปวดเมื่อยใช้ได้ทันทีนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก
คู่แรกหนึ่งร้อยสิบแปดคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ ก็แผ่นหลังของทางด้าน มุมแดงครับเพชรสายฟ้า สักยันมาครับ เต็มแผ่นหลังเหมือนกันนะ
ถาดวนชวนแรกเลยครับ เพชรสายฟ้า
อ๋อเข้ามาจับตีเล่น
อ่า
สงครามเข่ากันเลย
และท้าดวลชวนแรกใคร ไม่ใช่นะครับนี่เป็นแรมโบ้นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับแรมโบ้ครับแรมโบ้
แต่แรมโบ้คนนี้ชื่อแรมโบ้ก็จริงแต่ชกในสไตล์ใช้เชิงจังหวะสมองมวยครับเออแปลกครับนี่ฮะหวดแข้งซ้ายแล้วก็จับ วงในคือแรมโบ้ก็จริงแต่แรมโบ้ประเภทสมองมวยฮะ เป็นแนวใหม่ เออแปลกเหมือนกันนะคุณปอง <laughs> ปกติแล้วแรมโบ้ประเภทเกียร์หน้าเกียร์หลังไม่มี
ก็ ก็บูแบบมีสมองครับแรมโบ้คนนี้ครับแหมแข้งซ้ายนี่หลุดไปนิดเดียวเพชรสายฟ้าหรือว่าเจ้าคมกริบนะครับ ขยับเปิดเกมครับแม่หมัดขวาครับ ไม่ถึงครับ เจอถีบทำลายจังหวะไว้ก่อน
ก็ชกประจำที่อตกสามแห่งนี้นะครับสำหรับแรมโบ้เสมอกับข้าวใหม่นะ ข้าวใหม่ของกำนันนิรันดร์ภาคะนี่เสมอที่นี่นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ คุณคำจันทร์สาวเหตุจำแม่นเลยครับเพราะว่าน็อกเพชรทุ่งยางยกแรกเท่านั้นเอง
ครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ฮอน เอ็กซ์ เอส เม็ดเล็ก เย็น สดชื่น ฮอน เอ็กซ์ เอส Sugar Free
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริง เกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะชมยกที่สองของมวยคู่ที่สองเรามาดูความพร้อมของมวยคู่ที่สามก่อนครับ ดูสภาพความสดความห้าวของมุมแดงก่อนครับดากี้สจเล็กเมืองนนท์ครับ เป็นไงครับวันนี้กองเชียร์มาเยอะไหม
มาเยอะครับ
ครับ เคยมาชกที่ช่องนาวยี่สิบหกไว้แล้วใช่ไหม
ครับผม เคยชกสามเที่ยวแล้วครับ
ครับ พี่น้องพูดถึงเยอะนะช่องนาวยี่สิบหก
ครับผม
ครับ มาทางด้านมุมน้ำเงินครับทางด้านเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์มาจากจังหวัดอะไรครับ
จากอุบลครับ
อุบลดากี้จากที่ไหนครับ
บุรีรัมย์ครับ
ครับบุรีรัมย์คู่นี้เคยชกกันมาครับท่านผู้ชมใครเคยชนะมาครับ ครับ
ผมครับ
อ่ะขอกำลังใจพี่น้องทางช่องนาวยี่สิบหกหน่อยครับเด่นพิชิต
ครับอ๋อ อีเกียเด่นพิชิตด้วยครับ
ชนะอีกไหม
ชนะครับ
ครับดากี้วันนี้มั่นใจว่าจะถอนแค้นได้
ครับผม
ครับ
มั่นใจครับ
ขอกำลังใจหน่อย
ขอกำลังใจพี่น้องชาวทางบ้านด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เปิดทีวีช่องไหน
ขอบคุณครับ ช่องนาวยี่หกครับ
อ้าวช่องนาวยี่สิบหกครับอ่ะไปชมความมันคู่ที่สองกับรายการคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเราต่อครับ
แม่เจ้าเด่นพิชิต พอให้สัมภาษณ์จบปุ๊บลูบปากมันหมายถึงอะไร เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนรอติดตามนะครับรองคู่เอกวันนี้น่าสนใจมากดากี้สจเล็กเมืองนนท์พบกับเด่นพิชิตศักดิ์บุรีรัมย์ จะหายแค้นหรือแค้นหนักกว่าเดิมครับแต่ ยกสอง คู่สองครับดูครับคู่นี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับมีจุดขายมีจุดเด่นมีจุดดีเช่นเดียวกัน ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทางด้านของน้ำจิ้มอร่อยอร่อยครับน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก สามแม่ครัว คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชบ้านไผ่ขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสบิกและชุดกีฬากีฬา
ยกที่สอง เอาละครับทางด้านมุมแดงคือเพชรสายฟ้าน้ำเงินคือแรมโบ้ แรมโบ้นี่มวยประเภทสมองมวยเชิงชกสูงครับ ฟอร์มสดครับสำหรับแรมโบ้คนนี้ฮะเหมือนที่บอกให้ทราบครับเสมอข้าวหอม แล้วก็มันนกเพชรทุ่งยังแบบโอ้นกกระจอกยังไม่ดื่มน้ำครับ นี่ฮะออกไปเป็นมวยประเภทได้ทั้งหมัดและแข้ง วงในของทางด้านเพชรสายฟ้าสไตล์ของลูกพี่นำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่วันนี้นำทีมมาเองเลย
เจ้าหำเจ้าหำครับ เดินเข้าหาครับเพชรสายฟ้าเพชรสายฟ้าแม่กำปั้นขวานะครับ
อืมดูครับ
แล้วตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้หาเหลี่ยมตีอยู่ตีไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้แยกสิ
ทางด้านแรมโบ้นี่ดับมวยมวยเข่ามาแล้วนะ ข้าวหอมนี่ก็ยัง ยัง ตีเขาไม่ได้ครับ
โอ้วันนี้ชกฉลาดครับเลือกออกครับเน้นๆครับแล้วก็มีสมองมวยมาช่วย
ข้าวข้าวใหม่ครับขออภัย ข้าวใหม่ของกำนันนิรันดร์ครับข้าวใหม่กับข้าวหอมคนละคนกันครับ แรมโบ้นั้นเคยชกกับข้าวใหม่ครับ เสมอกันที่นี่ฮะ
ข้าวใหม่หรือว่าเจ้าแก้วดินคนเดียวกันนะครับ
อ่า แก้วนินนี่จะชกวันที่สามสิบเอ็ดครับที่บ้านเราให้ เราให้คำเขื่อนแก้วยะโสธรครับ
นายกกายครับนายกกายจัดอ่าต้องไปดู
นายกสิทธิชัยหาวง
ต้องไปดูนะต้องไปให้กำลังใจ
หาทุนให้กับเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ นี่พูดถึงข้าวใหม่ก็เลยแวะไปหน่อยครับที่บ้านเราให้สนามมวยโรงเรียนบ้านเราให้ครับคำเขื่อนแก้วยะโสธรโอ้โหดูครับจับล็อกแรมโบ้ล็อกล็อกไล่แขนกดออกมา ฉากออกมาหลบพ้นแข้งได้
แม่ชกไปนี่กินยาปวดหัวไปด้วยนะครับแข้งขวาครับแรมโบ้ครับ โอ้โห เอาละครับทำอะไรได้ไม่ได้ครับทางด้านของเพชรสายฟ้าพลิกมาเอาตีเข่าซ้ายครับ
เอา
แม่กองเชียร์ของเพชรสายฟ้าอึดอัดหน่อยครับแต่ว่าอึดอัดก็ต้องรอดูครับยกสามเกิดอะไรขึ้นพักก่อน
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
อ๋อไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ใหม่โจอี้เจ็ตสองถ่ายรูปสวยเซลฟี่สะใจ แอล อี ดี Flash หน้าหลังเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ทีวี แอล อี ดี บอสวิก ผู้นำด้านเทคโนโลยีภาพและเสียง ภาครับระบบดิจิตอลทีวี คมชัดด้วยระบบ Full เอช ดี ให้ความคมชัดสูง ภาพเสียงสดใส สมจริง ทุกรายละเอียดต้องบอสวิก บอสบอสวิกบอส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 วิกบอสบอสวิกบอสบอสวิก
ใหม่โจอี้เจ็ตสองแรงกว่า ลื่นกว่า เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
กลับมาติดตามกันต่อนะครับขอบคุณท่านสจสมคิดมากวงหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์นะครับสจตีครับไพฑูรย์จันแจ่มร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเคยี่สิบท็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อที่คุณเบนซ์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หกซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคำบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด สาม เค Active Hybrid Battery แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัด
ครับพุ่มพันม่วง ยี่สิบห้า มีนาคมครับตรงกับวันศุกร์ให้กำลังใจท่านผู้กำกับสุประทัศน์พุ่มพันม่วงด้วยครับจัดมวยสุดยอดครับได้เสียแน่นอนเสือคิมสิทธิ์สทแต๋วปะทะกับตรินทองหรือเจ้าคิงเกียรติเจริญชัยก้าวกรัดจิตเมืองนนท์ปะทะกับยอดศิลาแฟร์เท็กซ์ชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์กับเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเพราะมวยดีเต็มรายการครับ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้กับพุ่มพันม่วงที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับ
ยกสามครับ สองยกผ่านไปเร็วมากครับเพราะว่าออกอาวุธกันเร็วครับไม่มีประหยัดเลยครับ มาถูกทางแล้วครับนักมวยที่ไม่ประหยัดอาวุธบนเวที เดินต่อครับเพชรสายฟ้าเดินด้วยความมีวินัยครับอยู่ที่แรมโบ้แล้วครับ หมดไม่หมดหรือว่าใครจะหมดก่อน
มวยเปิดเกมมวยบูมวยขยันนี่ ถือว่าเป็นมวยที่จะได้ใจพี่น้องแฟนมวยแล้วคุณป๋องประเภทไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนโอ้จับแล้วเทเลยโชว์ความแกร่งให้เห็นเลยครับทางด้านมุมแดง เพชรสายฟ้าศิษย์นำขบวน
ก็โดนไปหลายขนาดนะครับหนึ่งสองครับเพชรสายฟ้าแต่ว่าแกยังทนได้ครับแล้วก็เดินอัดต่อครับแทงเข่าขวาครับเจอแข้งขวาของแรมโบ้ครับโอ้โหเตะเก็บเสียงครับ แม่เต็มชายโครงแข้งขวาอีกแล้วครับแล้วก็โหนครับโหนแก้ยังไงครับเพชรสายฟ้าตีเข่าขวาครับ
ต้องบังฮะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งครับลูกเตะของทางด้านแรมโบ้ หรือไม่ก็ติดถึงตัวให้ไวครับอย่าให้อยู่ในรัศมีเพลงเตะของเขา เอาบกวงในนี่เป็น แดนของทางด้านเพชรสายฟ้าเขาเลยกดนี่ฮะจังหวะวางแข้งนี่ครับโอ้ไม่บังเลยครับ
ได้ทั้งขวาได้ทั้งซ้ายครับแรมโบ้ครับ แทงซ้ายแทงซ้ายโต้ครับถีบขวาไว้โอ้ยดักแทงเข่าซ้ายครับแรมโบ้ครับโอ้โหชกด้วยมันสมองฉลาดเหลือเกินครับวันนี้ ขวางไว้ครับขวางเพชรสายฟ้าแก้ยังไงแก้ยังไงครับหมุนหาเหลี่ยมตีตีได้ไม่ได้ผลักออกไม่กอดด้วยแข้งขวาเติมเข้าให้
โอ้โหแกไปง้าง ลำตัวรับแข้งตลอดเลยครับเพชรสายฟ้า ไม่ดีครับ นี่ฮะโดนบ่อยๆมันยุบได้ครับ
แต่ ดูครับแทงเข่าซ้ายครับต้องต่อเนื่องครับเพชรสายฟ้าครับเจอขวาอีกแล้วครับ
แต่ความพยายามยังไม่ลดละครับต่อยหมัดเพชรสายฟ้า ต่อยหมัดเข้าไปต่อยหมัดเอิงเอาเอาโหเป็นชุดเป็นชุดชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็ม เอาแล้วครับรับบ้างแล้วของทางด้านแรมโบ้หนีไม่ออกเหมือนกัน
เอาละครับจังหวะชุดนี้ทำได้ดีครับเพชรสายฟ้าลุยต่อครับแทงเข่าขวาครับชักจะหนีไม่ออกเหมือนกันครับแรมโบ้อ่ะแรมโบ้วางแข้งซ้ายเพชรสายฟ้าถึงตัวถึงตัวเจอแข้งขวาครับได้ทั้งขวาทั้งซ้ายแก้ด้วยอัปเปอร์คัตกับปั้นขวาตรงครับแม่โยนเข่าซ้ายครับ
โอ้โหหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ เจ้าเพชรสายฟ้าคนนี้ฮะ สุดยอดของความ พยายามเลยฮะแพ้ชนะไม่รู้แล้วครับ
เดินต่อครับเพชรสายฟ้าครับหมัดขวาครับ
เกมนี้ สนุกจริงๆครับซาบซอกครับโอ้ย
นี่ครับเวียงไปทั้งไหล่เลยครับเอาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับตีถึงยอดหน้าแทงเข่าซ้าย
เอา
แทงเข่าขวาครับแรมโบ้ยังไงครับเจอเข่าขวาครับเอาเสียหลักเองครับโอ้เสียดายครับ
โอ้โห เอาทำได้อยู่ มา อย่าให้อยู่ในรัศมีเพลงเตะของแรมโบ้นะ โอ้ถูกใจพระเดชพระคุณพี่น้องแฟนมวยเป็นคู่มวยคุณภาพอีกแล้วครับ
ปรบมือทั้งประเทศปรบมือทั้งประเทศ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อข้อเข่าเส้นเอ็นติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด แปด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม
ชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาดูภาพช้าครับ ยกสามแปดตลบ แปดตลบแบบไหนยังไงดูครับ เสียบได้ครับเพชรสายฟ้าแต่ว่าแข้งขวาแข้งซ้ายของแรมโบ้ก็ออกได้ เจียนไปเจียนอยู่ทั้งคู่นะครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับ
ครับ แต่เรียกว่าเพลงเตะของแรมโบ้นี่ทำท่าจะไหลลื่นนะแต่ลูกคิดไวทำไวของเพชรสายฟ้านี่ฮะโอ้โหมาเปิดเกมสนุกจริงๆในช่วงปลายยก ศึกเกียรติเพชรวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ครับที่สนามมวยลุมพินีโดยโปรโมเตอร์ดีเด่น สี่ ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยคุ้มค่าดูทุกคู่ครับดูศึกเกียรติเพชร ดูแลมานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์จะเจอกับยอดวิชาเข้มมวยไทยสุดยอดครับคู่นี้ตามด้วยคู่มวยต่างศึกต่างสายครับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องจะเจอกับยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยมาแล้วครับยอดทองไทยรณชัยสันติอุบลครับชนกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตมนต์อีกครั้งหนึ่งเชือดเฉือนกันจนวินาทีสุดท้ายป้อมเพชรสิงห์บ้านสร้างครับเจอกับวิวหรือน้องวิวเพชรโกศลโอ้โหสุดยอดจริงๆครับยังไม่พอเพชรชาติชายโหรน้ำแข็งเจอโชคพิชิตเจียวมุกดาหารคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือกับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวดาวพรัญชัยกับชาละวันสอธนาเพชรยี่สิบเก้ามีนาคมนี้เกียรติเพชรที่ลุมพินีรามอินทราครับ
อ้าวต้องไปดูครับต้องไปดูอ้าวสู้กันต่อครับคู่นี้ ปรบมือปรบมือกันทั้งประเทศ ชกแบบนี้ต้องปรบมือให้เอาตีเข่าขวาครับแทงขวาโต้ครับ เพชรสายฟ้ากับปั้นขวาครับโอ้โหแกเดินครับเนี่ยครับยอมเปิดซี่โครงรับแข้งแล้วก็ต่อยหมัดครับ แล้วก็รัดรัดตีครับรัดตีอยู่ที่ว่า ใครจะอ่อนเนื้ออ่อนนม
เอาลงไหมลงได้ไหมลงยังไม่ได้ คุณป๋องเชื่อแน่ว่า พี่น้องแฟนมวยต้องจำเขาไว้แล้วครับเพชรสายฟ้าศิษย์นำพลไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะวันนี้ครับ
โอ้เจอแข้งซ้ายฟันศอกขวาโต้ครับแข้งขวามาครับแรมโบ้
นี่ครับจะได้ใจพี่น้องแฟนมวยต้องชกอย่างนี้ครับ นี่คือคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ทางช่องนาวยี่สิบหกครับ
ไม่มีของปลอมทำเหมือนครับของแท้ล้วนๆเดินต่อครับเพชรสายฟ้าแรมโบ้ถีบไว้ เอาถีบคืนครับ โอ้แล้วแข้งขวาเติมไป เดินเข้าหาครับเพชรสายฟ้า ในในตีเข่าขวาครับอัดเข้าไปครับ
เขาบอกความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ มันอยู่ที่หัวใจ มันอยู่ที่หัวใจโอ้โหกระโดดชาร์จเข่าลอยเอากดได้แล้วเพลงเข่าอันเร่าร้อนเสียบไปหนึ่งทีต่อยหมัด แล้วก็ดูครับจังหวะจะ โอ้โหแกต้องการปิดเกมให้ได้เลยครับเพชรสายฟ้า
โอ้ยโยนเข่าขวาครับแทงขวาครับ เสียบขวาครับเสียบเสียบกกหูแล้วยังไงต่อยังไงต่อรอดูเอาตีเข่าขวาครับยอดอกแล้วยังไงต่อขยมขยมแล้วเสียบขวา
โอ้ วิญวิญญาณเพชฌฆาตนี่มีเต็มร้อยเลยครับ
แทงซ้ายแลมโบ้แลมโบ้ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้วแล้วยังไงเติมเติมเติมเสียบขวาเสียบปลายคางแล้วก็โอ้โห
โอ้โห เดิน โอ้
โยนเข่าขวา
เขาบอกเดินหน้าฆ่าลูกเดียวนะอย่างนี้ฮะ โอ้โหสะใจพี่น้องแฟนมวยจริงๆเลยครับนี่ฮะความเด็ดขาดของศิลปะมวยไทย เพลงเข่าหลายชุดเลยคุณป๋องนับไม่ถ้วนเลยครับ ตั้งหลักไม่ทันจริงๆครับ
ก่อนหน้า
ไม่มีหยุดให้ไม่ให้หยุดหายใจเลย
ก่อนหน้านั้นโดนเตะเถิดเทิงครับทั้งแข้งขวาแข้งซ้ายครับแต่ว่าโดนแล้วไม่ยุบครับเพชรสายฟ้าหัวใจนี่โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์
เห็นนั้นว่าเพชรสายฟ้า ศิษย์นำขบวนครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่ครับ